สวัสดีครับ กลับมาเปิด Secret Lair กันต่อนะครับอันนี้จะเป็น Secret Lair Death is Temporary Metal is Forever นะครับ ก็ตามนั้นนะฮะการ์ดออกแนว น่าจะออกแนว metal metal มาอีกแล้วนะฮะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ใบปิดเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่เปลี่ยนอะไรเท่าไหร่ เปิดมาเจอกระดาษสานะฮะ เรามาดูกันว่าได้อะไรบ้างในนี้นะครับ เริ่มด้วยเซอร์คอนราด the Grim นะครับ ก็เป็น uncom นะของชุดเอลเดนนะครับ แต่ก็เป็นใบ combo ปิดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะไล่ 5 ได้ 5-4 Human Knight นะครับ แล้วก็เมื่อ Another Creature ตายหรือว่า Creature ตก graveyard จากไหนก็ตามนะครับ ที่ไม่ใช่ Battlefield หรือ Creature Card ออกจาก graveyard นะครับ เซอร์คอนราดจะยิง 1ใส่ each opponent แล้วก็จะมีท่าจ่าย2นะครับ 1ดำ1ใส ผู้เล่นทุกคนโม่1ใบนะครับ เซอร์คอนราดนะครับ ต่อด้วย Underworld Dream ก็โดนลดดีเกตเป็น uncom ไปแล้วนะครับใบนี้ จ่าย3ดำ Enchantment เมื่อ opponent จั่วนะครับใบนี้จะยิง1ใส่คนนั้นนะครับ ต่อด้วย West Not นะครับเพิ่ง reprint มาใน Wilds of Eldraine จ่าย2 Enchantment นะครับ เมื่อ opponent discard creature เราจะสร้าง 1 2 2 Black Zombie นะครับ แล้วก็เมื่อ opponent discard land เราจะ add 2ดำแล้วก็เมื่อ opponent discard non creature non land เราจะได้จั่วนะครับ แล้วก็ Wheel of Misfortune นะครับ ลาย3นะครับ เป็น Sorcery สีแดง ผู้เล่นแต่ละคนเลือกเลขอย่างลับๆนะครับ0หรือมากกว่านะครับ แล้วก็ ผู้เล่นทุกคนจะโชว์เลขที่เลือกนะครับ แล้วก็เลือกใครมากสุดใครน้อยสุด ในนี้นะครับ Wheel of Misfortune จะยิง damage ใส่ จำนวนคนที่ ตามเลขที่มากที่สุดนะครับ ใส่ each player ที่เลือกเลขนั้นนะครับ ใครเลือกมากสุดเลขมากก็โดนยิงนะครับ แล้วก็ each player ที่ไม่ได้เลือก เลขที่น้อยที่สุดจะต้อง discard หมดมือและจั่ว7ใบนะครับ ต่อไป Nekusar the Mindrazer นะครับ เป็นการ์ด commander ไล่5 เรียกกีซิตนะครับ จะเป็น Zombie Wizard ไล่5ได้2-4นะครับ At the beginning of each player draw step นะครับ That player จะจั่วเพิ่ม 1 ใบนะครับ แล้วก็เมื่อ opponent จั่วนะครับ ใบนี้จะยิง 1 ใส่ that player นะครับ ยิงตามใบจั่วนะครับ และการ์ดแถมนะโบนัสเป็น Megantic Sliver นะครับ เป็น Sliver อีกแล้ว Extend Foil โอเคสำหรับบล็อกนี้ก็จะเป็นการ์ดแนว metal เละๆนะครับ ซอมบี้นะฮะ ก็จะได้ Syr Konrad นะครับ Underworld Dream Wesnoth Wheel of Misfortune Nekusar the Mindrazer นะครับ แล้วก็สุ่มได้ promo เป็น Megantic Sliver นะครับ โอเค ก็ได้ตามนี้เลยสำหรับซองนี้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันมีแจกโค้ดนะครับ ไม่โฟกัสนะฮะ March of the Machine 6 ซองใน Arena นะครับ โอเคพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ เย้